2ลูกที่ยิงได้เนี่ยใช่ไหมนัดแรกเป็นการซ้ำนัดที่2ก็บอลฉลับมา โอเคเดี๋ยวมารอดูกันนะว่าเชสโก้เนี่ย จะยิงได้ต่อเนื่องไหมแต่ผมรู้สึกว่าการเล่นเขามีประโยชน์นะลูกกลางอากาศอะตะกี้พูดค้างไว้ พอเวลามันหม่งชงหรือมันพักบอลต่อให้มันมีเพื่อนเก็บได้แล้วแมนยูตอนเนี้ย บอลเคาะกับพื้นน่ะไม่ได้เน้นมากเท่าบอลยาว บอลยาวก็คือบอลในลักษณะ กลางศาสตร์ขึ้นไป หรือ3เซนเตอร์ศาสตร์ขึ้นไปหรือโกศาสตร์ขึ้นไปแล้วมันมีเป้าอ่ะอย่างน้อยเชสโก้เนี่ยมันขึ้นหม่งแล้วมันยัง ชงต่อให้เพื่อนได้ แล้วแบบแมนยูก็ไปเก็บจังหวะ2เล่นต่อเอาอันนี้ก็เป็นประโยชน์ อีกรูปแบบนึง หรืออีกเป็นอีกแนวทางการเล่นหนึ่งอาทิเช่นลูกที่ชงไปให้เอเบโมหลุดอ่ะพี่เบนซ์
อืม
เกมเจอเชลซีอ่ะเอเบโมอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วเป็นไงไอ้ซานเชสไม่ออกมาทะเลอะทะล่าไปเตะเขาอ่ะ
แดงเลย
ใช่ไหม แดงเลย
ใช่
นั่นแหละก็เนี่ยแหละโอเคถือว่าเป็นประโยชน์ของสรุปง่ายเอาภาพรวมง่ายๆแล้วกันผมชอบเชสโก้มากกว่าฮอยลุนนะถึงแม้จะรักฮอยลุนมากกว่า